ตอนที่ 16 พร้อมหน้า หลังจากที่ลี่หวินได้ถ่ายเลือดให้กับพ่อบังเกิดเกล้าแล้ว นางก็เลยไปนอนพัก พอเพิ่งผ่านจากการเดินทางไกลแถมยังต้องให้เลือดอีก นางจึงนอนหลับไปจนกระทั่งวันรุ่งขึ้น เมื่อตื่นอาบน้ำแต่งตัว นางจึงรีบไปดูอาการของเสด็จพ่อ ที่หน้าห้องบรรทม ลี่หวินได้พบกับองค์หญิงเจินยี่ เสด็จพี่ ในที่สุดข้าก็ได้เจอท่าน ต้องขอบคุณท่านมากที่ท่านช่วยชีวิตของเสด็จพ่อไว้ องค์หญิงเจินยี่กล่าวทัก มันเป็นหน้าที่ลูกอย่างพี่ด้วยเช่นกัน แล้วเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ยังมีอาการแพ้หรือไม่ ลี่หวินเป็นห่วงอาการน้องสาว ข้าค่อยยังชั่วแล้ว งั้นรีบไปดูอาการของเสด็จพ่อกันเถิด องค์หญิงเจินยี่กล่าว ลี่หวินจึงเข้าไปประคองน้องสาวเข้าไปในห้องบรรทมของท่านอ๋อง ท่านอ๋องฟื้นขึ้นมา พระองค์ทรงได้ยินเรื่องราวของลี่หวินจากองค์หญิงเจินยี่แล้ว พระองค์จึงทรงเข้าไปกอดบุตรสาวคนโตด้วยความคิดถึง ข้าดีใจที่ได้เจอเจ้าเจินหลิน ท่านอ๋องตรัส หม่อมฉันก็เช่นเดียวกันเพคะเสด็จพ่อ ตอนนี้พระองค์ทรงดีขึ้นแล้วใช่ไหมเพคะ ลี่หวินกล่าว ข้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้วล่ะ ท่านอ๋องตรัส งั้นพระองค์ทรงพักฟื้นร่างกายก่อนนะเพคะ หม่อมฉันขอตัวไปดูอาการของสหายก่อน ลี่หวินเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องไปดูอาการของลู่หยาง ตามสบายเถิด ท่านอ๋องทรงบรรทมเช่นเดิม ลี่หวินพยักหน้าให้กับองค์หญิงเจินยี่เพื่อให้ช่วยดูแลเสด็จพ่อ แล้วเดินไปที่ห้องของลู่หยางทันที ลี่หวินตกใจที่เห็นชูหลานนั่งจับมือสามีข้างๆเตียง ทำไมเจ้ายังไม่ไปเก็บสมุนไพรอีกล่ะ คือว่าข้าตั้งครรภ์แล้ว ท่านกุนซือจึงไม่ยอมให้ข้าไปน่ะ ชูหลานกล่าว แต่ท่านกุนซือก็อายุมากแล้ว จะไปเก็บสมุนไพรบนเขาได้ยังไง ลี่หวินสงสัย มีฉินฟงไปด้วย เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ชูหลานกล่าว ฮะ ว่าไงนะ นี่เขาเป็นคนไปเก็บสมุนไพรอย่างนั้นหรือ ลี่หวินตกใจสุดขีด เพราะกลัวเฉียนฟงรู้ความลับ ใช่ ก็เขาอาสาเองนี่ ชูหลานกล่าว ไม่ได้การแล้ว ข้าต้องรีบไป ลี่หวินรีบวิ่งออกไปจากจวนทันที เดี๋ยวสิลี่หวิน มันมีอะไรอย่างนั้นหรือ แต่ทว่าชูหลานก็ถามไม่ทัน เพราะลี่หวินวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ลี่หวินวิ่งออกจากจวนของท่านอ๋องก็พบว่าท่านกุนซือและเฉียนฟงเดินทางมาถึงพอดีพร้อมกับสมุนไพรที่ต้องการ มีอะไรอย่างนั้นหรือทำไมเจ้าวิ่งหน้าตาตื่นแบบนั้นล่ะลี่หวิน ไม่ใช่สิ พระองค์ทรงเป็นถึงองค์หญิงเจินหลิน กุนซือกล่าวทัก ท่านเรียกข้าว่าลี่หวินแบบเดิมเถิด ไม่ต้องพิธีรีตองกับข้าหรอก ว่าแต่ท่านเป็นคนไปเก็บสมุนไพรมาเองใช่ไหม ลี่หวินถามยังมีความหวัง เจ้าก็ดูสภาพข้าสิข้าแก่มากแล้ว ขึ้นเขาไม่ไหวหรอก คงต้องเป็นเฉียนฟงที่ข้ามมิตินั่นไปอยู่แล้ว กุนซือได้ทำลายความหวังของลี่วินไปแล้ว แล้วท่านไปเจออะไรมาอย่างนั้นหรือ ลี่วินรีบถามอย่างตื่นเต้น ข้าควรเจออะไรหรือ เฉียนฟงแสดงสีหน้าวางเฉย ก็อย่างเช่นผู้คนที่อยู่ที่นั่นไง ลี่วินกล่าวอย่างมีพิรุธ เปล่านี่ ข้าไม่เจอใครเลย ข้าข้ามไปก็มุ่งแต่ไปเก็บสมุนไพรบนเขาให้เจ้าไง เฉียนฟงกล่าว ลี่วินถอนหายใจอย่างโล่งอก เลยรีบรับสมุนไพรไว้ต้มทันที แล้วไม่พูดอะไรต่อ ท่านกุนซือกระซิบคุยกับเฉียนฟง ข้าว่าดูนางแปลกๆนะ เหมือนนางกลัวเจ้าไปเจออะไรที่มิตินั่น นั่นสิ แต่ตอนนี้พวกเรารีบเข้าไปในโจรก่อนเถิดขอรับ เฉียนฟงกล่าว เมื่อได้สมุนไพรมา ลี่หวินก็รีบดำเนินการรักษาให้กับลู่หยางทันที และตอนนี้เขาก็พ้นขีดอันตรายแล้ว หลังจากนั้นลี่หวินก็สังเกตสีหน้าเพื่อนสาวที่นั่งเฝ้าสามีแทบจะไม่ได้นอน นางจึงรีบจับชีพจรเพื่อนพร้อมกับกล่าวว่า เจ้าไปพักเถอะนะชูหลาน ตอนนี้ลู่หยางปลอดภัยแล้ว ส่วนเจ้าก็ควรทานอาหารและยาบำรุงได้แล้ว การที่เจ้าหักโหมแบบนี้มันไม่เป็นผลดีต่อเด็กในครรภ์ ข้าเข้าใจแล้ว ขอบใจมากนะลี่หวิน เอ้ย องค์หญิงเจินหลิน ฉูหลานกล่าว พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกัน เจ้าเรียกข้าว่าลี่หวินเถิด และปฏิบัติกับข้าแบบเดิม ลี่หวินกล่าว ก็ได้ลี่หวิน ว่าแต่ทำไมเจ้ามีอาการแปลกๆ เมื่อรู้ว่าเฉียนฟงเป็นคนไปเก็บสมุนไพร ฉูหลานสงสัย เปล่าหรอก เขาเป็นคนใจร้อน ข้ากลัวว่าเขาเก็บสมุนไพรมาผิด เลยรีบออกไปดูให้แน่ใจว่าเขาเก็บมาถูกหรือไม่ ไม่เช่นนั้นจะได้รีบไปเก็บมาใหม่ไง ลี่หวินโกหกเป็นตุเป็นตะ งั้นก็แล้วไป ข้าขอตัวไปพักก่อนนะ ชูหลานลุกขึ้นไปพักที่ห้องพักทันที เมื่อเหตุการณ์ในจวนสงบลงทุกอย่างกลับเข้าสู่ปกติ ตกกลางคืน ลี่หวินนอนไม่หลับ เลยออกมาเดินเล่นในสวนดอกไม้ และชมแสงจันทร์เพื่อผ่อนคลาย สักพัก นางก็ได้ยินเสียงแว่วๆ เลยรีบไปแอบหลังพุ่มไม้จนกระทั่งนางมองเห็นเฉียนฟงเดินมาพร้อมกับองค์หญิงเจินยี่ พระองค์นัดกระหม่อมออกมา มีอะไรอย่างนั้นหรือพะยะค่ะ เฉียนฟงกล่าว ท่านไม่ต้องพิธีรีตองกับข้าหรอก พูดกับข้าแบบเดิมเถิด ข้าก็แค่อยากขอโทษท่านในทุกๆเรื่องที่ข้าทำกับท่านไว้ องค์หญิงเจินยี่ตรัส ข้าไม่เคยโกรธท่านเลยเจินยี่ ต้องโทษข้าที่ไม่อาจปกป้องท่านตามที่สัญญาไว้ได้ เฉียนฟงรู้สึกผิด มันคงเป็นชะตาของข้าเอง ท่านอย่าได้โทษตัวเองเลยนะ องค์หญิงเจินยี่ตรัส แล้วท่านจะทำอย่างไรต่อ เฉินฟงถาม ข้าคงจะดูแลเด็กคนนี้เป็นอย่างดี เด็กเป็นผู้บริสุทธิ์ ข้าไม่ทำร้ายเด็กหรอก องค์หญิงเจินยี่ตรัส ดีแล้ว ข้านึกไม่ถึงว่าท่านจะเข้มแข็งถึงขนาดนี้ เชียนฟงนึกชื่นชม ข้ามีเรื่องแค่นี้แหละ งั้นข้าขอตัวก่อน องค์หญิงเจินยี่กำลังเดินผลาไป แต่แล้วเชียนฟงกลับดึงนางเข้ามากอดไว้ นี่ท่านกำลังจะทำอะไรนะปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ องค์หญิงเจินยี่ทรงตกพระทัย ข้ารู้ว่าท่านเก็บกดมากแค่ไหน ท่านร้องไห้ออกมาเถิด เชียนฟงกล่าว องค์หญิงเจินยี่ทรงนึกไม่ถึงว่าเฉียนฟงจะเข้าใจความรู้สึกของพระองค์ ดังนั้นองค์หญิงจึงทรงกันแสงออกมาอย่างไม่อาย ลี่หวินได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด นางสงสารน้องสาวและคิดในใจว่า ยังดีที่เฉียนฟงรักเจ้า เฉียนฟงเป็นคนดีต้องดูแลปกป้องเจ้าและหลานข้าได้แน่ แล้วนางก็เดินจากทั้งคู่ไป ตอนที่ 17 ปั่นป่วน องค์หญิงเจินยี่ทรงมีอาการแพ้ท้องหนักมาก เลยไม่สามารถเข้าร่วมการประชุมได้ ณ ท้องพระโรง มีเพียงท่านอ๋อง องค์หญิงเจินหลิน และท่านกุนซือเท่านั้นที่ปรึกษากัน พวกเราสูญเสียไพร่พลเป็นจำนวนมาก คงไม่อาจต่อกรอสูรพยัคฆ์ได้ ท่านอ๋องทรงกังวล ยังพอมีหนทางพะยะค่ะ ท่านกุนซือกล่าว จริงหรือ ท่านว่ามาสิ ท่านอ๋องทรงดีพระทัย คงต้องขอกำลังจากแคว้นเยี่ยพะยะค่ะ ท่านกุนซือกล่าว แล้วฝั่งนั้นจะยินดีช่วยเราอย่างนั้นหรือ ท่านอ๋องทรงสงสัย ท่านกุนซือมองพระพักตร์ขององค์หญิง องค์หญิงเจินหลินจึงรีบตรัสทันที หม่อมฉันปรึกษากับท่านกุนซือแล้ว หม่อมฉันยินดีอภิเษกกับท่านอ๋องแห่งแคว้นเยี่ยเพคะ เพื่อแลกกับกองกำลัง เจ้าคิดดีแน่แล้วหรือเจินหลิน นั่นมันคือความสุขทั้งชีวิตของลูกเลยนะ ท่านอ๋องทรงเป็นห่วง เพื่อบ้านเมือง ลูกยินดีเพคะ องค์หญิงเจินหลินตรัส เอาละ เมื่อเจ้าตัดสินใจแล้ว พ่อก็จะไม่คัดค้านเจ้า ท่านอ๋องตรัส ขอบพระทัยเพคะ องค์หญิงเจินหลินตรัส องค์หญิงเจินหลินพร้อมกับคณะทูตจึงรีบออกเดินทางไปแคว้นเยี่ยทันที โดยไม่ได้ลำลาผู้ใด เช้าวันรุ่งขึ้น ท่านกุนซือรีบเรียกลู่หยาง ชูหลานและเฉียนฟงเข้ามาพบในห้องทำงานของท่านกุนซือ ท่านมีอะไรกับพวกเราอย่างนั้นหรือขอรับ ลู่หยางรีบถาม วันนี้ข้าจะให้ลู่หยางและเฉียนฟงออกเดินทางไปแคว้นเยี่ยกับข้า กุนซือกล่าว ทำไมต้องไปที่นั่นด้วย เฉียนฟงสงสัย เมื่อวานนี้องค์หญิงเจินหลินส่งเสด็จไปแคว้นเยี่ยเพื่อไปเจรจาขออภิเษกกับท่านอ๋องแห่งแคว้นเยี่ยเพื่อแลกกับกองกำลัง ดังนั้นวันนี้พวกเราจะไปรับกองกำลังนั้น ฮะ ว่าไงนะ นี่ท่านกล้าปล่อยให้ฮูหยินในอนาคตของข้าไปแต่งงานกับชายอื่นอย่างนั้นหรือ เชียนฟงเพ้อหลุดปาก อะไรนะไหนว่าใหม่สิลี่หวินเอ้ย องค์หญิงเจินหลินเนี่ยนะ เป็นฮูหยินในอนาคตของเจ้า กุนซือสงสัย คือเปล่าเชียนฟงพูดตะกุกตะกัก เจ้าต้องเล่าทุกอย่างให้ท่านกุนซือฟังนะเฉียนฟง เพราะแผนการที่ให้องค์หญิงไปแต่งงานกับท่านอ๋องแห่งแคว้นเยี่ยก็เป็นแผนการของท่านกุนซือเขานะ หากเจ้ายังไม่เล่า ต่อไปคงมีแผน2แผน3ที่ทำให้เจ้าต้องเจ็บปวดใจเป็นแน่ ลู่หยางกล่าวเตือน ก็ได้ ในวันที่ข้าได้ข้ามมิติไปข้าพบว่า เฉียนฟงไม่สะดวกใจจะเล่า อย่าอ้ำอึ้งสิรีบเล่าเร็วเข้า ลู่หยางใจร้อน ข้าได้เข้าไปอยู่ในร่างของเฉียนฟงในยุคอนาคต ในตอนนั้นเขากำลังมีความสัมพันธ์ทำนองนั้นกับฮูหยินของเขาอยู่ ซึ่งเมื่อข้ามองหน้านางดีๆแล้วนางก็คือลี่หวิน เฉียนฟงยอมพูด อะไรนะ ลี่หวินเป็นฮูหยินในอนาคตของเจ้า ชูรานตกใจ อย่าพึ่งขาดสิ แล้วเจ้าทำยังไงต่อ กุนซืออยากฟัง ข้าก็เลยปล่อยเลยตามเลย คือได้กระทำต่อจนจบ เชียนฟงสารภาพ เจ้ามีอะไรกันกับลี่หวินในยุคอนาคต แล้วเฉียนฟงตัวจริงไปอยู่ที่ไหน ชูรานสงสัย เขาถูกขังในกระจกบานใหญ่ และเขาก็โกรธมากที่เห็นข้าทำกับภรรยาของเขาเช่นนั้น เฉียนฟงกล่าว แล้วยังไงต่อ ลู่หยางอยากรู้ เช้าวันรุ่งขึ้นข้าก็เลยรีบไปเก็บสมุนไพรทันที โดยหลอกลี่หวินที่กำลังเลี้ยงลูกชายอยู่ว่าข้าจะออกไปทำธุระข้างนอก เฉียนฟงเล่า นี่เจ้ามีลูกกับนางแล้วหรือ แถมเป็นลูกชายด้วย ลู่หยางตกใจ ใช่ ก่อนไปข้าได้อุ้มลูกด้วย ข้าเห็นเพียงครั้งเดียว ข้าก็รู้สึกรักลูกคนนั้นอย่างมาก ข้าก็เลยเสียเวลาเล่นกับลูกอยู่นาน กว่าจะไปเก็บสมุนไพรบนเขา เฉียนฟงกล่าว แล้วเจ้าออกมาจากมิตินั้นได้ยังไง กุนซืออยากรู้ หลังจากข้าเก็บสมุนไพรได้แล้ว ก็รีบกลับเข้าไปในห้องนอน ข้ามองเห็นประตูมิติอยู่ในกระจกบานนั้น เมื่อข้าข้ามกลับไป เฉียนฟงตัวจริงก็กลับเข้าร่าง ในตอนนั้นข้าเห็นเขาโกรธข้ามาก หลังจากข้าข้ามมาถึง ข้าคาดการณ์ว่าเฉียนฟงยุคอนาคตคงทำลายกระจกแทบไม่เหลือชิ้นดี ประตูมิติจึงพังทลายอย่างที่ท่านกุนซือเห็น เฉียนฟงกล่าว อย่างนี้นี่เอง เพราะเจ้าดันไปยุ่งเกี่ยวกับฮูหยินของเขาต่อหน้าต่อตาเขา ถึงจะเป็นคนคนเดียวกันก็ตาม กุนซือกล่าว แล้วตอนนี้จะทำยังไง ลี่หวินคงไปถึงแคว้นเยี่ยแล้ว ชูหลานกังวล งั้นพวกเรารีบตามไปห้ามนางก่อน แล้วค่อยคิดวางแผนกันใหม่ กุนซือกล่าว กุนซือและเฉียนฟงรีบไปจัดเตรียมทัพ ส่วนลู่หยางก็หันไปล่ำลาหูหยินของเขา ข้าจะรีบกลับมานะชูหลาน เจ้าต้องดูแลตัวเองและลูกข้าให้ดีนะ อย่าหักโหมทำอะไรเด็ดขาด ลู่หยางกล่าว เจ้าเองก็ต้องระวังตัวด้วยนะ ข้าจะรอท่านอยู่ที่นี่ ชูหลานมีน้ำตาคลอ ลู่หยางดึงฮูหยินเข้ามากอด และจูบหน้าผากของฮูหยินแล้วผละออกไป ท่านกุนซือนั่งอยู่บนรถม้า โดยมีเฉียนฟงคอยควบม้าให้ เฉียนฟงใจร้อนมาก เขารีบควบม้าเร็วมากจนท่านกุนซือแทบจะหัวใจวาย ช้าลงหน่อยเถอะเฉียนฟง เดี๋ยวข้าก็หัวใจวายหรอก กุนซือบ่น อดทนหน่อยนะท่านกุนซือ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว เฉียนฟงกล่าว ท่านกุนซือส่ายหน้าพร้อมกับคิดโทษตัวเองในใจว่า ข้าไม่น่าวางแผนให้องค์หญิงไปอภิเษกกับท่านอ๋องแห่งแคว้นเยี่ยเลย ข้าเลยต้องมานั่งรถม้าเร็วแบบนี้ หาเรื่องเสียจริงๆ